โอ้ยสวัสดีครับผม เมื่อนี้ พากันมาใส่บ่วงนะครับ
โอ้
โอ้มันตัดเบิดแล้ว
ทำมาแต่วัน
พากันมาใส่บ่วงนะครับ มากับพานัดมื้อนี้
ครับผม
มาเจิมเสื้อไม้พร้อมมื้อนี้
ครับครับยาหมาน้ำเสือครับ
ปลาไว้นะครับได้พิกัดปลาไว้ ข้างบนเขาเจ้าคือคือจุดแล้ว
เราเราลงมาถึง
อุ้ย
ได้
ไป
ครับหอดมองเลยเด้อครับเด้อ
ไปครับเสือไม้ครับเสือไม้เบิ้งเสือไม้เบิ้งเสือไม้แม่ตอกพิฆาตเอาดีดีดีข้างหลังข้างหลังไหม ข้างหลังไหม ตอกพิฆาตลุ่มพะเนียงครับอาหารหน้ามาวันเนี่ย นะครับเสือไม้นะครับเจิมเสือไม้นะครับวันนี้มาใส่บ้วงนะครับวันนี้มาสั่นตอกเลยเอามาติดตามกันครับผม ครับ พากันมาใส่ อยู่ป่าอ้อยนะครับ เนี่ยอะไรอยู่ ครับ มันมีผู้ใดมาสั่นเบิ่งอยู่แถวนี้
จังมันคน
แม่น มาสั่นตอกไปหลดเนี่ย มันมีคนบู๊ด้วยนี่ ครับวันนี้พัฒนากับมา เกือบนะครับ มาคำมื้อนี่ นัดกันค่ำนะครับกันเลย ต้องได้ไต่โคมเอา ครับอยู่ในป่าอ้อยเพราะว่าแถวรอบๆข้างๆนี่เพิ่นตัดเบิดแล้วเพิ่นเผาเบิดแล้ว นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เนาะ มากอะมาคำนะครับมื้อนี้ อย่าว่ามาหอดแล้วเพิ่นจูดเด้อ
อืมบ่วงหายไปแล้วครับ กลับมาเลยครับ
เฝ้า ใส่ไว้จักสิบหลังก็พอแล้ว เดี๋ยวก็จะค่อยมาใส่อีก ใส่ไปน้ำใส่ไปน้ำ บ่ได้ อันนั้นมากมายดอกโอ้มันคำไป มืดแล้ว เห็นบ่ มันมีคนไอ้คนไฟอยู่ เอ๊ะ ครับผม ใส่ไว้แล้วครับประมาณ สิบหลังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิกลับมาใส่ใหม่นะครับมันค่ำแล้วนะครับ กลับไปเอาตอกกระผามานะครับเพราะว่า ห้อยหนูหลายนะครับเพราะบ่มีคนเข่านะครับ
ป่าใหญ่
บ่มีคนเข่านะครับป่าใหญ่ครับ อันนี้ก็สิ มานะครับ แบบ ลองอีกเบิ่งจักตั้งแล้วกันเพราะว่า ไปท้ายไกลๆครับ บ่ผ่านมา หลายคลิปแล้วนะครับบ่ได้ลงนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ มาลองเบิ่งครับว่าสิได้ลงบ่ นะครับ